ปลากับนักปรุงอาหาร กระครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆริมทะเล มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเอรัน เขาเป็นนักปรุงอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำอาหารทะเลแสนอร่อย รสมือของเขานั้นสามารถทำให้คนที่เศร้ากลับมายิ้มได้อีกครั้ง แต่เบื้องหลังความสามารถนั้น เอรันกลับซ่อนความว่างเปล่าเอาไว้ในใจ เพราะเขาเติบโตมาเพียงลำพัง ไม่มีครอบครัว และสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับโลกนี้ คือเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งทุกค่ำคืน วันหนึ่งเมื่อพระจันทร์เต็มดวง สะท้อนแสงลงบนพื้นผิวน้ำ เอรันนั่งอยู่บนท่าเรือ พร้อมกับตาข่ายดักปลา เขากลับพบสิ่งประหลาดในตาข่ายนั้นมีปลาเงินเกล็ดเรืองแสงตัวหนึ่ง ดวงตาของมันใสวาวราวกับมีประกายแห่งดวงดาวอยู่ในตา ปลาตัวนั้นเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆ ใช่แล้ว มันพูดได้ ได้โปรด ปล่อยข้ากลับสู่ทะเล หากเจ้าเมตตา ข้าจะมอบสิ่งที่เจ้าตามหามาตลอดกาลให้ เออเอรันนั้นตกใจ แต่ก็หัวเราะเบาๆ <laughs> สิ่งที่ข้าตามหางั้นหรือ ข้าเพียง เป็นแค่นักปรุงอาหาร สิ่งที่ข้าต้องการก็แค่คนที่กินแล้วมีความสุข ปลาเงินส่ายหางเบาๆ ไม่ใช่หรอก เจ้าน่ะโหยหามากกว่านั้น เจ้าโหยหาความรัก ความผูกพัน สิ่งที่อาหารไม่สามารถปรุงได้ คำพูดนั้นทำให้เอรันนั้นเงียบงัน เขาจึงตัดสินใจปล่อยปลาเงินนั้นกลับคืนสู่ทะเล วันถัดมา เอรันพบว่าตนเองทำอาหารได้รสชาติลึกซึ้งกว่าเดิม ราวกับมีพลังบางอย่างเติมเต็มหัวใจ เขาเริ่มใส่ความอบอุ่น ความเมตตา และความจริงใจลงไปในทุกเมนูของเขา จนผู้คนที่กินต่างรู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่นในอาหารนั้นที่เขาปรุง ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ว่าอาหารของเอเรนนั้นสามารถรักษาหัวใจของคนที่แตกสลายได้ แต่ในใจของเขายังคงสงสัย ปลาเงินคืนนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านะ เขาคิดอยู่ในใจ คืนหนึ่ง หลายเดือนผ่านไป เมื่อเอรันเดินกลับจากตลาด เขาได้ยินเสียงกระซิบจากทะเลอีกครั้ง เอรัน เจ้าพิสูจน์แล้วว่าความอร่อยที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงรสชาติ แต่คือหัวใจของผู้ปรุง เขามองออกไปในทะเล และเห็นเงาของปลาเกล็ดเงินลอยปรากฏกลางแสงจันทร์ ปลาเอ๋ย เจ้าคือผู้ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของหมู่บ้าน ข้าเองเป็นเพียงผู้เฝ้ามหาสมุทร แต่สิ่งที่เจ้าสร้างคือสายใยของผู้คน เอรันถามเสียงสั่น แล้วสิ่งที่เจ้าบอกว่าจะมอบให้ข้าล่ะ คืออะไร ปลาเงินแหวกคลื่นและหางของมันก็ส่องประกายเป็นแสงอ่อนๆ สิ่งนั้นคือหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เจ้าไม่เดียวดายอีกต่อไป เพราะความรักของเจ้าได้ถูกแบ่งปันให้กับทั่วโลกแล้ว คืนนั้น เอรันร้องไห้เงียบๆ เขารู้แล้วว่าความรักแท้จริงไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปของความรัก บางครั้งมันคือสายใยที่เราสร้างให้ผู้คนรอบตัว อาหารของเขาไม่เพียงแต่เลี้ยงท้อง แต่ยังเลี้ยงหัวใจและทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่แท้จริง แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งใด แต่อยู่ที่การแบ่งปันและทำให้ผู้คนรอบข้างอบอุ่นใจ ความรักอาจจะมาในหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักของคู่ครองเสมอไป แต่คือความผูกพันและความเมตตาที่ทำให้หัวใจนั้นไม่ว่างเปล่า